บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว การสั่งสมบุญบารมี เป็นเรื่องหลักที่สำคัญ เราจะต้องหมั่นสั่งสมบุญกันบ่อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้บาปอกุศลได้ช่อง หากเราไม่หมั่นสั่งสมบุญ จิตใจไม่อยู่ในบุญแล้ว กระแสแห่งบาปอกุศล ก็จะชักนำใจของเรา ให้ตกอยู่ใต้อำนาจอาสวะกิเลส การรักษาใจให้ใส ให้สะอาดบริสุทธิ์ ก็เพื่อไม่ให้กระแสบาปเข้ามาปนเป็นได้ การฝึกใจให้หยุดนิ่ง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เพราะเมื่อใจของเราใสบริสุทธิ์ กระแสบุญ ก็จะเพิ่มพูนทับทวีขึ้น ดังนั้น การสั่งสมบุญ และรักษาใจให้หยุดนิ่ง จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำคู่กันไป ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระแห่งสุภาษิต ปรากฏอยู่ใน ปัญจหัตถิยะเถราประทานความว่า ดอกอุบลห้ากรรม ที่เราทำเป็นพวงมาลัยไว้มีอยู่ เราเลื่อมใส ได้เอาดอกอุบลนั้น บูชาพระพุทธเจ้า ด้วยมือทั้งสองของตน และดอกไม้เหล่านั้น เรายกขึ้นเป็นหลังคาบูชาพระบรมศาสดา เราทรงดอกไม้ถวายพระมหามุนี ดังศิษย์กั้นล่มถวายอาจารย์ฉะนั้น ในกัปที่สามหมื่น เราได้บูชาดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา ในกัปที่สองพันแต่กัปนี้นะ เราได้เป็นกษัตริย์ห้าครั้ง และเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงพละมาก มีพระนามวหัตถิยะ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ถ้อยคำมันเป็นสิริมงคล ที่หลวงพ่อนำมากล่าวนี้นะ เป็นพระคาถา ของพระอรหันตเถระรูปหนึ่ง ที่ท่านซาบซึ้งในผลแห่งบุญ ในสมัยเมื่อครั้งที่ยังสร้างบารมีอยู่ ท่านเป็นอุบาสกที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธา เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เคารพ นอบน้อม ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา นี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น ยังมีนักสร้างบารมีสมัยก่อนอีกมากมายทีเดียวนะจ๊ะ ที่ท่านมีใจหนักแน่น และเคารพบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย คำว่าเคารพอย่างหนักแน่นนี้เนี่ย มีความหมายที่ลึกซึ้งทีเดียว หมายถึงความเป็นผู้ที่มีใจตระหนัก มีใจแน่นหนัก มั่นคงในพระรัตนตรัย ไม่มีอะไรที่จะสามารถมาสั่นคลอนความศรัทธาที่มีต่อพระรัตนตรัยได้ เหมือนกับหินศิลาแท่งทึบ ที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฉะนั้น ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอันเป็นเท็จ จะมีการใส่ร้ายจากผู้ไม่หวังดีต่อพระศาสนา ก็รับฟังด้วยจิตใจที่เป็นปกติไม่หวั่นไหว มีสติรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าอะไรจะมาเสมอเหมือนด้วยพระรัตนตรัยนั้นไม่มี จึงมุ่งหน้าเอาบุญเพียงอย่างเดียว ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่ไร้สาระที่เกิดขึ้นอย่างนั้น หรือแม้จะมีอุปสรรคก็ไม่ย่อท้อ นักสร้างบารมีทั้งหลายในอดีต ท่านยังเป็นแบบอย่างของการสร้างบารมีมายาวนาน เมื่อนำมาเล่าแล้ว ผู้ที่ได้รับฟังก็มีกำลังใจเพิ่มพูน ดังเรื่องการสร้างบารมีในสมัยพุทธกาลที่หลวงพ่ออยากจะนำมาเล่าให้ลูกๆฟังในวันนี้ เป็นตัวอย่างที่ควรจะจดจำแล้วนำไปปฏิบัติตามทีเดียว เพราะท่านเมื่อได้โอกาสสร้างบุญแล้ว ก็ไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไป ถึงแม้จะดูว่าเป็นการกระทำที่เล็กน้อยในสายตาของคนทั่วๆไป แต่ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า เนื้อนาบุญในพระศาสนานี้น่ะเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ที่ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า แม้ทำบุญเพียงเล็กน้อย ก็ได้รับอานิสงส์อย่างมหาศาลทีเดียว พระปัญจหัตถิยเถระ ท่านเป็นพระอรหันต์เถระเจ้าองค์หนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ซึ่งตัวท่านมีประวัติการสร้างบารมีที่น่าอัศจรรย์ใจในผลบุญยิ่งนัก ย้อนไปในอดีตหลายๆชาติ พระเถระ ได้บำเพ็ญบุญไว้ในพระพุทธเจ้ามากมาย หลายพระองค์ ท่านได้สั่งสมบุญ อันเป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานมาตลอด เวียนว่ายตายเกิด สร้างบารมีอยู่ในวัฏสงสาร แต่ก็ยังไม่ได้รับผลแห่งบุญ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เท่าที่ควร เพราะชาติที่ผ่านๆมา ท่านยังสร้างบุญไม่ค่อยจะเต็มที่เท่าที่ควร จนกระทั่ง มาถึงยุคทองของสัตว์โลกอีกยุคหนึ่ง ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสุเมธะ ได้ทรงอุบัติขึ้นในโลก หลังจากที่ตรัสรู้แล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักร ไปทั่วชมพูทวีป ทรงยังโลกให้สว่างไสว ด้วยแสงแห่งธรรม ไปทั่วทุกหัวระแหง พระเถระท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ที่สมบูรณ์พร้อมไปด้วยสมบัติทั้งหลาย ทำให้ท่านมีความสุข ไม่ได้ลำบากอะไรเลย จนกระทั่ง เติบโตขึ้นตามลำดับ จนได้บรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ได้ฟังข่าว การบังเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คิดว่า ทั่วพื้นชมพูทวีปนี้น่ะ ต่างก็พากันกล่าวแซ่ซ้องสรรเสริญ พระบรมศาสดาว่า เป็นพระอรหันต์ ทรงเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณา แสดงธรรมอันนำออกจากทุกข์ หมู่ชนทั่วทุกสารทิศ ต่างพากันไปเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรม การที่ตัวเราเองได้รับข่าว อันเป็นมงคลอย่างนี้แล้ว ตั้งอยู่ในความประมาท เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลย เราควรหาโอกาสฟังธรรมจากพระองค์สักครั้ง ในชีวิต เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ก็รอคอยโอกาส ที่จะเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ถึงแม้ว่า จะไม่เคยเห็นพระบรมศาสดา ด้วยตาของตนเอง เพียงแค่ฟังเสียง การสรรเสริญพระพุทธคุณ ท่านก็เกิดเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยอย่างเต็มเปี่ยม จนกระทั่งวันหนึ่ง โอกาสที่รอคอยมานานแสนนานก็มาถึง พระบรมศาสดา ได้เสด็จผ่านมาประทับ อยู่ในเมืองที่ท่านอาศัยอยู่ ทำให้ชาวเมืองพากันปีติ เกิดโกลาหล ที่จะได้บุญกับพระบรมศาสดา ต่างก็นำดอกอุบล ห้ากำมือ เดินมุ่งหน้า ไปยังสถานที่ประทับ เพื่อบูชาพระพุทธองค์ เมื่อกุลบุตรผู้มีบุญ เห็นมหาชน พากันถือดอกไม้ออกจากเรือน เพื่อไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ก็คิดว่า มหาชน ต่างพากันไป เพราะต้องการบุญ โอกาสที่ดีมาถึงในวันนี้แล้ว เราไม่ควรปล่อยโอกาสที่ดีงามอย่างนี้น่ะ ให้เลยผ่านไป เราควรจะเข้าเฝ้า พระบรมศาสดา พร้อมกับมหาชนทั้งหลาย เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ก็หาดอกอุบลมาห้ากำมือ จากนั้นได้เดินถือเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ พร้อมกับหมู่ชน ขณะที่เดินไปอยู่นั้น ก็มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้กำลังเสด็จดำเนินไปบนถนน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามวสุเมธ ผู้มีพระจักษุทอดลงต่ำ ตรัสพอประมาณ เสด็จอย่างสงบ มีความองอาจ สง่างาม มีพระสติ สำรวมอินทรีย์ กุลบุตรเห็นอย่างนั้น ในใจก็เกิดมหาปิติ ที่ท่านเห็นพระพุทธองค์ มองดูพระบรมศาสดา ด้วยความเลื่อมใส แล้วก็นำดอกบัวที่ถือมาบูชาพระบรมศาสดา ในระหว่างทางนั้นเอง ทันใดนั้น เหตุอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น ดอกบัวเหล่านั้น ได้ลอยขึ้นไปบนอากาศ เป็นเพดาน คล้ายร่มลอยอยู่ในอากาศ ลอยไปเหนือพระเศียรของพระบรมศาสดา พออุบาสก เห็นภาพอันน่าอัศจรรย์อย่างนั้น ก็เกิดมหาปิติอันไม่มีประมาณ ในใจเต็มตื้นด้วยความโสมนัสเปรมปรี เป็นผู้มีสรีระ อันปีติแผ่ซ่านไปทั่วสารพางกาย ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ได้ตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัย จนตลอดชีวิต แล้วก็ทำบุญทุกอย่างที่มีโอกาส แต่บุญที่ฝังใจท่านที่สุดก็คือ การเอาดอกไม้บูชาพระบรมศาสดา ท่านระลึกถึงบุญนั้นจนตลอดชีวิตของท่าน เมื่อจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก สมบูรณ์ไปด้วยทิพยสมบัติมากมาย จนมาถึงในสมัยพุทธกาลนี้เนี่ย บุญในตัวที่สั่งสมมาก็เต็มเปี่ยม ส่งผลให้ได้บังเกิดในตระกูลสูง แล้วก็มีกุศลศรัทธาออกบวช เจริญสมถะวิปัสสนา ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านปรากฏโดยชื่อ ตามกุศลที่ตนได้บำเพ็ญเอาไว้ว่า ปัญจหัตถิยะเถระ เมื่อระลึกถึงบุพกรรมของตัวท่าน จึงประกาศการสร้างบารมีของตนว่า เราทรงดอกไม้ถวายพระมหามุนี ดังศิษย์ กั้นล่มถวายอาจารย์ ในกัปที่สามหมื่น เราได้ยกดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา ในกัปที่สองพันกัปนี้เนี่ย ได้เป็นกษัตริย์ห้าครั้ง และเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงพละมาก มีพระนามว่าหัตถิยะ เราได้บรรลุคุณวิเศษทั้งหลาย ก็โดยอานุภาพแห่งบุญ ที่ได้ถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชา เห็นไหมจ๊ะ ว่าผลแห่งบุญนี้น่ะไม่มีเล็กน้อยเลย หากเราได้ทำถูกเนื้อนาบุญ ถูกทักขิไณยบุคคล ถูกธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีผลที่ยิ่งใหญ่ไพศาล บังเกิดขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว ขอเพียงให้มีจิตเลื่อมใสอย่างเต็มที่ และทำถูกเนื้อนาบุญ ในบวรพระพุทธศาสนา อานิสงส์ที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้เราสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติทั้งหลาย และมีความสุข ความสำเร็จในชีวิต ทุกภพทุกชาติ ขอเพียงเรานะเชื่อมั่นในบุญ อย่างเต็มเปี่ยม และคิด พูดทำลงไปโดยไม่ต้องไปลังเลกับอะไรทั้งสิ้น เพราะการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นมหากตกุศล ดังนั้น เราต้องบูชาทั้งอามิสบูชา และปฏิบัติบูชากันทุกๆวันนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ